สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนสายให้กับนาฬิกา Swatch นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะผมก็ไม่เคยจะมีความคิดที่จะเปลี่ยนสายให้กับนาฬิกา Swatch เลยนะฮะ เพราะผมแอบคิดว่ามันเป็นสายที่แบบเปลี่ยนได้ยากนะ แล้วก็ดูแบบไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าหน้าตาของ Swatch แต่ละเรือนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเข้ากับสายของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมได้ซื้อ Swatch รุ่นนี้มา ซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยหน้าตามันดูแบบดีมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าสายมันอาจจะดูไปทาง Jubilee ไปนิดนึง ผมก็เลยไปลองส่องดูนะฮะว่า Swatch รุ่นที่ผมเคยมีอ่ะมันมีพวกสายหนังหรือว่าสายอะไรที่ไซส์มันใกล้เคียงกับตัวนี้ไหมเผื่อจะลองมาเปลี่ยนดูนะครับ ก็ไปค้นพบว่าเอ้ยมันก็มีรุ่นที่ลักษณะของตัวขาสายเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็จับเปลี่ยนได้อย่างง่ายเลยนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนได้ง่ายมากกว่าที่คิดมากๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูกันว่า ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสายของ Swatch เองเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์จริงๆมีแค่นี้เองนะฮะ คือเป็นตัวเปลี่ยนสายที่แบบด้านหนึ่งเป็นเข็มยาวๆแบบนี้ เราใช้แค่ด้านที่มันเป็นปลายเข็มแบบนี้แทงเข้าไปตรงขาสายตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบไม่ต้องมี step อะไรมากมายเลยอะเราก็จิ้มเข้าไปเงี้ยนะฮะ มันก็จะมีตัว pin ที่คอยยึดกับสายอะพอเราจิ้ม pin ออกมาแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้หาพวกคีมหรือว่าอะไรก็ได้เล็กๆอ่ะมันหนีบออกมา อย่างผมก็จะใช้คีมตัวที่ถอด spring bar นี่แหละ เป็นตัวหนีบออกมาอีกแรงหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ได้ถอดยากอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ พอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถถอดสายออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งมันมีข้อที่เราควรจะรู้ไว้ก่อนนะครับ ก็คือนาฬิกาแต่ละรุ่นนะฮะ ลักษณะของสายเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนที่มันแตกต่างกันนิดเดียวจริงๆอ่ะ ซึ่งสายที่มันเป็นสายเหล็กที่มันเข้าได้แบบพอดีเป๊ะเนี่ย มันจะเอาไปใส่กับเรือนอื่นได้ค่อนข้างจะยากนะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้กับเรือนที่มันพอดีจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นผมถอดสายเหล็กมาจากเรือนซ้ายนะฮะ เรือนซ้ายเนี่ยพอดีมาก แต่ผมจะเอาสายเหล็กเนี่ยมาใส่เรือนขวา มันจะใส่ไม่ได้ แต่ว่าสายหนังเนี่ยที่มันใส่กับเรือนขวาได้แบบพอดีเป๊ะเนี่ย มันดันใส่กับสายเหล็กได้ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ได้สลับสายหรือว่าเปลี่ยนสายก็ได้แบบ 100% เท่าไหร่นะฮะ คือให้ชัวร์ที่สุดหรือว่าให้ดีที่สุดเลยเนี่ย พยายามเปลี่ยนสายที่มันอยู่ในรุ่นเดียวกันนะจะปลอดภัยที่สุดเลย อย่างเช่นตัว Chrono เนี่ยก็ควรจะสลับสายกับรุ่นตระกูล Chrono เหมือนกันนะฮะ จะเป็นตัว Chrono ที่เป็นกรอบพลาสติกสายยางอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะใส่ด้วยกันได้พอดีเป๊ะเลย หรืออย่างตัวนี้เป็นรุ่น System 51 ใช่ไหมฮะ มันก็จะสามารถสลับกับตัว System 51 ได้ทุกเรือนเลยนะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นการทดสอบให้ดูว่าพอมันแบบข้ามเผ่าพันธุ์อ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ วิธีการใส่กลับเข้าไปก็ง่ายๆเลยนะฮะ เก็บสายเข้าไปแล้วก็เอาไอ้ตัวเหล็กที่มันเคยเป็นตัวยึดอะแทงกลับเข้าไปแบบนี้เลย คือด้านในสายของเขาเนี่ยมันจะมีโครงพลาสติกอยู่นะฮะที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้เหล็กเนี่ยมันสามารถยึดเกาะกับตัวสายได้นะฮะ มันจะมีความหนืดๆนิดหน่อย พอเราใส่สายเข้าไปเราก็หาอะไรมาดันๆอย่างเงี้ยเป็นพลาสติกนะฮะ กดเข้าไปง่ายๆเลย คือมันเป็นอะไรที่ใส่ง่ายกว่าที่คิดมากๆนะครับ ครั้งแรกๆในการถอดเนี่ยอาจจะหนืดๆหน่อยนะ แต่ว่าพอใส่ไปสัก2-3ครั้งเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ smooth ขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้นนะครับ พอเอา Swatch ที่หน้าตาเหมือน Speedmaster เนี่ยมาใส่กับสายหนังสีน้ำเงินเข้มๆออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็แบบเป็นการเปลี่ยน feel นาฬิกาแล้วก็เปลี่ยน look ที่แบบดูโอเคขึ้นมากๆอ่ะหรือใครจะเอาไปเปลี่ยนกับสายซิลิโคนสีดำก็ดูเท่ดีมากเลยนะครับเพราะว่านาฬิกาหน้าตาแบบนี้จริงๆมันจะเหมาะกับพวก texture สายหนังหรือว่าสายเรียบๆอยู่แล้วนะฮะหรือถ้าเกิดใครแบบมี Swatch ที่มีสายแบบนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหรือสีน้ำตาลแบบเข้มนิดนึงนะเอามาเปลี่ยนกับเรือนนี้นะผมว่าสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะว่า ออกมาสุดท้ายแล้ว work ไหมออกมาสวยงามประมาณนี้เลยนะฮะก็แน่นอนว่าสำหรับคนที่เบื่อเบื่อ Swatch นะแล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ให้มันดูแบบมีความแปลกใหม่มีสีสันมากขึ้นนะครับลองกลับไปค้นตู้ของตัวเองดูนะฮะว่าเรามีกี่เรือนเรามีรุ่นเดียวกันเท่าไหร่ยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ลองสลับสับเปลี่ยนสายกันดูผมว่า feeling มันจะเปลี่ยนไปมากเลยซึ่งผมเนี่ยจะมี Swatch Big Bow เนี่ยหลายเรือนมากๆเลยนะฮะตอนนี้เท่าที่นับได้นี่เกือบ10เรือนแล้วนะหลังจากเนี้ยผมก็คิดว่าอาจจะลองเอาพวก Big Bow ทั้งหลายอ่ะมาสลับสายสับเปลี่ยนอะไรกันไปมาดูนะฮะอาจจะเปลี่ยนแบบด้านล่างสีหนึ่งด้านบนสีหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้ดูมีสีสันดูแบบมีความ trendy สมกับเป็น Swatch มากขึ้นนะฮะลองไปทำกันดูได้นะครับถือว่าไม่ยากเลยจริงๆ Swatch เขาก็มีสายขายแยกด้วยนะครับซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปถามในช็อป Swatch ดูนะฮะเพราะว่ามันก็อาจจะมีแค่ไม่กี่แบบนะฮะที่ให้เลือกซื้อนะซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมยังไม่เคยไปซื้อสายของทาง Swatch เลยนะฮะแต่หลังจากนี้คงอาจจะต้องแบบแอบไปดูหน่อยละว่ามันมีสายแบบไหนขายบ้างแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสซื้อมารีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้น่าจะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ